กูย้ายไม่ทางลูกพักเลยพรุ่งนี้กูโทรหายเก๋ย้ายไม่ทางลูกพักเลยเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับนี่คือที่มาของพลเอกประย,ยุทธ์จันทรโอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีนะครับก็ให้การชื่นชมนะครับในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม้จะมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแล้วก็มีความการแสดงความรับผิดชอบของผู้บังคับบัญชา นะครับถือว่าเป็นการทําหน้าที่ที่ถูกต้องนะครับในเชิงงานสังเคราะห์ไม่มีใครสั่งไม่ใช่นายฐมนตดีสั่งไม่ใช่คนอื่นสั่งไม่ใช่สถาบันสั่งแต่เป็นการดําเนินการภายในกองทัพเรือเองเพื่อแสดงความรับผิดชอบนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนข่าวลือต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นยืนยันนะไม่เป็นความจริงนะครับแล้วก็สิ่งที่ทํานั้นเป็นเรื่องภายในของกองทัพเรือนะครับที่เกิดขึ้นจากพฤติกรรมนะครับ ของผู้ใต้บังคับบัญชาเท่านั้นเองสวัสดีครับมาพบก,กับผมเชศักดิ์จีมกินวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง y o u t u นะรับชมจากนอกเนประเทศวันนี้ก็ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะนี้ไม่พ้น เรื่องของใครกันแน่เป็นคนสั่งให้ผู้จัาการทหารเรือทำรงวิ่งในตัวเองและก็มีพอ,อนะครับทัพเรือสัตหีบต้องทำการทำรงวิ่งในมันเกิดอะไรขึ้นไปดูในเชิงปรากฏการ์แล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน

อยู่ประมาณแปดสิบเปอร์เซนต์มึงกูควรตัดตีนหาเรืออย่างนี้เหรอเดี๋ยู้ต่างหาเรือก็ทื่อมึงนี้ก็ได้เหี้ยหิมี่สัตว์ตหิมนะไอสัตว์เดี๋ยวพรุ่งมึงย้ายกลับไปเลยมึงอยากอยู่ที่ไหนมึงย้ายให้เดีอยวพกไอโจ๊กย้ายให้สะกย์มึงอยากอยู่ที่ไหนโบบอกโบเลยไอโจ๊กเลยมึงไม่ให้เกียรติกู เรื่ Finnish, no liebe, ơi, องของมันเรื well. obile, <tr> ่องของมันกูบอกไปเลยเพื่อนไอ้โง่มันได้เกลียดกูไงไม่ครับดูเลยครับรวยเราบ่มบัตรวยเดี๋ยวเราพนักงานอีกงานครับนายแล้วมึงก็กลับบ้านมึงสิผมมาทำตามหน้าที่ครับนายก็หน้าที่ของกูเหมือนกันกูมีเร้่อนี่มาแดกเหล้าเอาตักให้เจ้าของร้านเขาร้อยกับเพื่อนกูกูย้ายไม่ทางลูกพักเลยผงนี่กูโทรหาร์เกลย้ายไมปทางลูกพักเลยมึงยังมองหน้ากูอีก มึงคิดว่ากูบาเหรอกูจะเดินไปตียับปามึงก็ได้เฮียมึงยิงกูไม่ได้หรอกเพราะกูยิงมึงไม่ได้ทีเดียวพอมึงจะชักมือออกมามึงตายไปแล้วไอ้สัตมึงเดินมาจับกูเลยกูว่ามึงจับกูไม่ได้หรอกมึงเดินมาจับกูเลยมึงเดินมาเลยมึงกล้าวัดกูป่ะมึงกลับไปเลยเฮียเหม็นชื่อวัน กลับไปเวลานี้กูยิงโดยกระบ,บาลมือตอนนี้มึงหยิบปืนชักออกมามึงก็สวยแล้วเวยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปรากฏว่าทางบิ๊กเท่าหรือผู้าการทหารเรือได้ทางการโกนหัวนะครับแสดงความรับผิดชอบนะครับลงโทษตัวเองรับการทำโรงวินัย3วันนะครับปมนาวาเอกเมากลาง ผอฐานทัพเรือสัตหีบก็ทำโรงวินัในตัวเองเป็นเวลา7วันนะครับพลเรือโทรประคองพรมทาตปลินนะครับเจ้ากรมกิจการฐานเรือในฐานะโกศกกองทัพเรือเปิดเผยว่าจากการเหตุการณ์นาวาเอกอลงปลอดดีผู้อำนวยการกองอสังหาดิมทรั์นะครับฐานทัพเรือสัตหีบกองทัพเรือมีพฤติกรรมที่ใช้ถ้อย คำที่ไม่เหมาะสมตามปรากฏในคลิปต่างๆนั้นแม้ว่ากองทัพเรือจะสั่งการให้หน่วยงานต้สตนสังกัดเรียกตัวให้นาวาเอกอารมณ์กรเข้ามารายงานตัวเพื่อทำการทำรงวินยัยนะครับพร้อมแต่งตั้งคณะกรรมการพิดาความผิดร้ายแรงนะครับเพื่อหาข้อได้จริงและบทลงโทษทางวินัยแล้วนั้นนะครับเพื่อแสดงความรบับผิดชอบต่อเหตุการณ์ดังกล่าว ผู้บังคับบัญชา2ระดับชั้นของนาวาเอกอลงกรณคือพลเรือเอกประสงค์นินสมัยผู้บัญชาการหารเรือจะทำการทำโรงวินัยปเป็นเวลา3วันและพลเรือโทนฤทธพลเกิดหน้าผู้บัญชาการกองทัพเรือสัตหีบจะเข้ารับการทำโรงวินัยปเป็นเวลา7วันเพื่อแสดงความรับผิดชอบ นะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับจากเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวนะครับปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะนายกร,รัฐมนตรีก็ได้มีการชมเชยนะครับผู้บัญการทาหารเรือนะครับแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับที่ทําการทํำรงวินยัยและแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประเด็นนะฮะที่มีการเอาไปพูดกันต่างๆน,นานาว่าใคร กันแน่เป็นคนสั่งให้ผู้บัญชาการทหารบกและขอภ่ายผู้บัญชาการทหารเรือนะครับและผู้บัญชาการนะครับกองทัพเรือสัตหีบเนี่ยทำการทำโรงวินัยในเชิงงานสังเคราะห์นะครับเหตุการณ์นี้เกิดจากผู้ใต้บงังคับบัญชาไปกระทําความผิดและกระทําความผิดหลายครั้งนะครับแล้วก็เป็นข่าวขึ้นมาหลังจากที่ตํารวจที่สัตหีบได้ทําหนังสือถึง กองทัพเรือสัตหีบว่าบุคคลดังกล่าวเนี่ยนะครับที่เป็นทหารเนี่ยเป็นทหารจริงหรือไม่และประการที่2ขอดําเนินถ้าเป็นทหารก็ให้ดําเนินการว่ากล่าวตักเตือนนะครับจากเอกสารดังกล่าวจากคลิปดังกล่าวถึงแน่นอนนะถูกปล่อยมาจากฝั่งตํารวจนะครับสิ่งที่ตามมานะครับก็มีคลิปอื่นๆนะที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนั้นอีกสองสาคลิปเนี่ยโผล่ขึ้นมาเต็มไปหมดเลย กองทัพเรือก็เรียกให้ดำเนินการทําลงวินยยัยรายงานตัวทันทีนะครับเป็นเวลา14วันนะครับจากพฤติกรรมลักษณะาดังกล่าวที่กลางซึ่งกล่าวอ้างรู้จักพลเอกประยุทธ์รู้จักไปหมดอะไปถึงสถาบันสร้างความเสียหายต่อสถาบันด้วยนะครับคำถามพอเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ขึ้นไอ้พวกปล่อยข่าวหรือก็ปล่อยข่าวนะครับในทางเสียหายนะฮะในเชิงงานสังเคราะห์ง่าย ใครเป็นคนสั่งผู้บัญชาการกองทัพเรือสั่งผู้ที่เกี่ยวข้องต่างๆนะฮะตัวท่านเองก็ประกาศทำรงวินัยเพื่อแสดงความรับผิดชอบเป็นเวลา3วันผู้บัญชาการกองทัพเรือนะครับสัตหีบก็ประกาศทำรงวินัยเป็นเวลา7วันกับตัวเองนะครับส่วนผู้ตายบังคับบัญชาที่ก่อเหตุเป็นนาวาเอกนะฮะก็เรียกทำรงวินัยเป็นเวลา14วัน และให้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับนี่คือที่มาของพลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีนะครับก็ให้การชื่นชมนะครับในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม้จะมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแล้วก็มีความการแสดงความรับผิดชอบของผู้บังคับบัญชา นะครับถือว่าเป็นการทําหน้าที่ที่ถูกต้องนะครับในเชิงงานสังเคราะห์ไม่มีใครสั่งไม่ใช่นายัฐมนตรีสั่งไม่ใช่คนอื่นสั่งไม่ใช่สถาบันสั่งแต่เป็นการดําเนินการภายในกองทัพเรือเองเพื่อแสดงความรับผิดชอบนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนข่าวลือต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นยืนยันนะไม่เป็นความจริงนะครับแล้วก็สิ่งที่ทํานั้นเป็นเรื่องภายในของกองทัพเรือนะครับที่เกิดขึ้นจากพฤติกรรมนะครับของผู้ใต้บังคับบัญชา เท่านั้นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งและกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ มันคงอยู่ในยุคของโลกใหม่ราชาองค์ผู้ทรงนำสยามให้ก้าวไปมหาวาชิราลงกรณประดุจแสงส่องทางผู้คนเปิด้ฟ้าเรื่องร้องทองชนลองรวมใจ ทงดำงเนินติดดินรู้ความเหนื่อยก็เหมือนเช่นใครใครทรงงานอดทนเพื่อปวงชนภาระนั้นมากมายเหมือนที่ทรงสัญญาจะทำเพื่อมวลประชาได้อยู่ดีจะอุทิศกำลังที่มี ทั้งใจกายหัวใจไก่ในเพรงของฟ้อผ่าน,นวิถีปิยาณทหารไทยเพื่อมาทุกภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแทนดินที่เป็นดวงใจพระองค์ยืนอยู่่ามกลางพระแส ชาตที่แข่งขันกันไขวความความยิ่งใหญ่คอยพบปองอยู่ดุกดตสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีไฟนี่คือสูงรรวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกันทรงเพียนเรียนรู้ ทุกเรื่องราวสร้างสรรค์ให้บ้านเมืองตามรอยพระบิดาพัฒนาสยามให้รุ่งเรืองมหาวาชิวราลงกอนประดุจดดแสงส่องทางผู้คนเปิดห้ฟ้าเรื่องร้องพองชนล้วนภูมิใจ หัวใจแกร่งในเครื่องของไทยพัยนวิจิตวิญญาณทหารไทยเพื่อมาทุกภูมิแห่งน,นี้ที่เราอยู่กินแทนดินที่เป็นดวงใจทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญพ,ร,พร,ระองค์ยืนอยู่ สลมแรงของชาติที่แข็งขันกันไขควาความ,วามยิ่งใหญ่คอยปกป้องอยู่ดุดดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัยมีคือสูงรวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน นี่คือศูนย์รวมดวงใจไท้เป็นหนึ่งร่วมกัน